แขกท่านแรกเป็นคุณสุภาพบุรุษนะครับ นั่นก็คือโค้ชหนึ่งทันธานิตกันนันทรสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะให้คุณแดนนี่พาไปสัมผัสเรื่องราวจุดเริ่มต้นของนักธุรกิจอายุน้อย
คุณหนึ่งกับน้องวาว
อยู่ตรงนี้แล้วค่ะน้องวาวน้ำนะคะ แวววันกันนันทรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเจอกันเลยกับคุณวาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณวาว แวววันกันนันทรครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ต้องเรียนถามครับโรสโกคืออะไรครับ
แบรนด์ที่เป็นแบรนด์สกินแคร์อาหารเสริมค่ะ สินค้าทุกตัวเนี่ยจะไปผลิตที่ต่างประเทศทั้งหมดเลย แล้วก็ร่วมมือกับแลบชั้นนำระดับโลกทั้งหมด
ผลิตที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นคุณภาพแบบที่คนญี่ปุ่นรับประทาน
ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โรสโกได้จับมือกับคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตซุปเปอร์สตาร์แนวหน้าของเมืองไทย ในการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสกนะคอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น ในโปรเจกต์สกนะ X อารยา ซึ่งการเปิดตัวในครั้งนั้นทำให้ทุกคนในวงการธุรกิจออนไลน์ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักชื่อโรสโก
พอเราทานเข้าไปเราก็ค่อนข้าง happy กับผลตอบรับที่ได้ ก็เป็นสัพพนะคอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น
วันนี้ก็คือสักนะคอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น ค่ะ
ตัวนี้มันชื่ออะไรมันคืออะไรแล้วมันดียังไง
เจ้าตัวนี้ก็คือสักนะคอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น ค่ะ
ถึงแม้ว่าโรสโกได้มีการเปิดตัวโปรเจกต์สักนะ X อารยาในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ความจริงแล้วผลิตภัณฑ์สกนะคอลลาเจน เอ็กซ์ เท็น นั้นได้ถูกปล่อยสู่ตลาดในปลายเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ซึ่งมีกระแสตอบรับดีมากและมียอดขายสูงถึง สี่แสน ชิ้นในปีแรกปี สองพันยี่สิบ แต่หลังจากที่มีการเปิดตัวโปรเจกต์สกนะ X อารยาที่ได้คุณชมพู่อารยามาเป็นพรีเซนเตอร์ ยอดขายของสกนะพุ่งสูงทะลุ หนึ่ง ล้านชิ้นภายในระยะเวลาเพียง ห้า เดือนเท่านั้นหลังจากเปิดโปรเจกต์ ทำให้นี่เป็นอีกเครื่องการันตีความสำเร็จของโปรเจกต์สกนะ X อารยาของโรสโก และตอนนี้โรสโกกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ The New Project นี้คือ
The Muse of Le Oxi.
วันนี้เรามางานสำคัญค่ะ ก็คือวันนี้เรามาถ่ายทำ photoshoot ของ The Muse of Le Oxi ค่ะ
ความรู้สึกตอนนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ
ไม่รู้จะอธิบายออกมาเป็นคำว่าตื่นเต้นยังไง
เพราะว่าวันนี้เราได้เห็นถึงความอลังการของเซตนะฮะแล้วก็การถ่ายภาพการถ่าย photoshoot ในวันนี้ แล้วก็รู้สึกว่าจากณจุดเริ่มต้นในวันนี้เรากำลังจะก้าวไปอีกระดับนะครับแล้วก็เป็นมิติใหม่ของ Rose Gold ที่จะสร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการออนไลน์ครั้งใหญ่แน่นอนครับ
วาวว่าทุกคนน่าจะได้ยินคำว่าตื่นเต้นจากวาวมาตลอดเนาะแต่ว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันที่แบบภูมิใจมากค่ะกับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับโรสโกกับบ้านหลังนี้ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอีกก้าวหนึ่งจริงๆของตัวเราของโรสโกแล้วก็ของ partner ของลูกค้าของทุกๆคนจริงๆค่ะสำหรับโปรเจกต์นี้ วันแรกที่ได้ร่วมงานกันคือแบบ ใจหนึ่งก็คือแอบรู้สึกกดดัน ความกดดันคือแบบเพราะเขาก็คือที่สุดเหมือนกันอะในการที่เราเลือกเขาแล้วแล้วเขาก็เลือกเราด้วย ซึ่งตอนแรกที่เรารู้สึกกดดันเราก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุด มันต้องดีที่สุด แต่พอเราได้เจอเขารู้ไหมคะว่าแบบเฮ้ยความกดดันนั้นมันแบบหายไปเลย เพราะกลายเป็นว่าการที่ได้ร่วมงานกับเขาคนนี้มันมันได้อะไรเยอะมากมากกว่าคำว่า The Muse of Le Oxi มันกลายเป็นความสนุกความตื่นเต้นแล้วก็แบบได้รู้ว่าสิ่งที่เราเดินทางมา สิ่งที่เรามาถึงตรงนี้และได้ X กันอะเรามาถูกทางแล้วจริงๆ
ความตั้งใจในการทำแบรนด์ Rose Gold ของเราเนี่ยทุกมิติจะต้องเป็นที่สุด ซึ่งพอโจทย์เป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนต้องสังเกตดูว่าที่ผ่านมาเนี่ย Rose Gold ทำอะไรจะโฟกัสที่ความเป็นที่สุด
มันมีทั้งความ Exclusive มีทั้งความพิเศษอยู่ในนั้น ความเป็นหนึ่งเดียวที่เราได้ขาย เราก็คิดเลยว่าแบบ เฮ้ย ใครที่จะกลายมาเป็นไอคอนสำคัญ หรือว่าเป็นเป็นตัวแทนสำคัญของสินค้าตัวนี้ เชื่อไหมคะว่าวอลคิดใครไม่ออกเลยนอกจากเขาคนนี้ค่ะ
โจทย์เนี้ยเราเชื่อว่ามันไม่ง่ายแน่นอน ผมเชื่อมันต้องยากมาก แล้วก็ต้องมีการวางแผน ต้องมีแผนการแน่นอนนะฮะ ไปเดินไปดุมๆง่ายๆไม่น่าได้ ซึ่งต้องบอกปกติแล้วนะฮะ คนคนนี้จะเป็นพรีเซนเตอร์ก็ไม่ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้ววันนี้นะฮะเราได้เชิญเขามาเป็น muse ของ Rose Gold กับสินค้า Le Oxi
ในวันที่เราได้เจอเขาหรือ present เขาเขากลับเห็นอะไรในตัวเรา แล้วก็ตกลงที่จะมาร่วมงานกับเราถามว่ายากไหมว่าว่ามัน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 ไม่ยากถ้าหากว่าแบบเราเชื่อมั่นในตัวเราก่อน เชื่อมั่นในสิ่งที่เรามีก่อน และพอเราไป present เราเชื่อว่าเขาเห็นแววตาของเราเห็นพลังของเรา เห็นความตั้งใจของเราจนเกิดวันนี้ขึ้นมาค่ะ คือวันนั้นก็คือแบบเป็นวันที่เราภูมิใจมากจริงๆ จริงอะ spoil ได้เหรอ spoil ได้แค่ไหนคะ <laughs> กรุบกริบ spoil กรุบกริบก็ วันนี้แล้วกันจะบอกว่า
ถ้าครั้งเนี้ย คนที่มีนิสัยขี้หลุดอย่างผมอะไม่หลุดเลยนะฮะไม่หลุดเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นคุณคิดดูเอาเองแล้วกันว่าคนขี้หลุดอย่างผมที่ต้องพยายามเงียบแสดงโปรเจกต์นี้มันขนาดไหน
แตกต่างไม่เหมือนใคร อลังการและเป็นที่สุดให้สมกับที่เขาเลือกเรา เพราะฉะนั้นวันนี้วาวขอ spoil เลยว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นในวันนั้นที่เราจะเปิดตัวอลังการมากๆ และไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนแน่นอนค่ะ spoil อีกเรื่องแล้วกันวันวันเปิดตัว ก็เปิดตัวไม่ธรรมดาค่ะต้องถาม partner กลับก่อนค่ะว่า ตอนนี้ตื่นเต้นแค่ไหน วันนั้นที่ได้รู้ว่าเขาเป็นใคร ก็คูณไปเลยค่ะ